ศุภาลัย ใครไม่รู้จักบ้าง ขายบ้านนะครับ ขายบ้านนะครับ ดูภาพใหญ่ก่อนครับ ลงได้โหดร้ายนะครับ ทำดอยสูงสุดไว้ก็ 34 บาทครับ ในปีก่อน 1995 นะ ทำราคาสูงสุดไว้ 34 บาท ก่อนปี 1995 ครับ เคยปรับฐานเป็นหลักสตังค์นะครับ เคยปรับฐานเป็นหลักสตังค์นะ น่าจะมีวิกฤตอะไรด้วยนะครับ คืออสังหาจะเป็นทุกตัวในช่วงนั้นนะครับ ปรับฐานคาดว่าจะเป็น circuit break ครับ 13 บาทนะ 13 บาทนะครับ ทำ high ในกลุ่มของใกล้ๆ circuit break ไว้ก็ 27 บาท 75 สตางค์ครับ งั้นเราดูจาก 27 มา 13 นะครับ แล้วก็ตีมาให้ใกล้ 13 ครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นเทนก่อนนะครับ เห็นมันเกินไหมครับ มันเกินเราต้องขยับครับ ขยับมาตรงนี้นะ อันนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะนอนจัดตีไม่ได้นะครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่าศุภาลัยเนี่ย เริ่ม rebound แต่ตรงนี้ละ 16 บาท แต่ rebound แบบแข็งแรงเนี่ยต้องเหนือ 22 บาทนะครับ แต่เส้น 200 วันบอกว่า 17 บาทก็โอเคละ มองเป็นขึ้นละ เห็นการขึ้นไหมครับ จาก 13 นะ ขึ้นมา 17 พอ test ปุ๊บ ย่อ เห็นปะ อีกครั้งครับ จาก 13 เห็นไหม พอ test เส้น 200 วันปุ๊บ มันจะย่อ อันนี้คือนิสัยปกติของกราฟทั่วไปนะครับ หาน้อยมากครับ ที่จะ test ปุ๊บ แล้วไม่หลุดแล้ววิ่งไปเลยครับ หายากมากครับ แต่มีก็ดีนะ เราหาเจอนะครับ test ปุ๊บแล้วก็ไปต่อครับ ย่อไปต่อครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มติดแนวต้านแล้วครับ เห็นไหม ขึ้นต่อไม่ขึ้นต่อครับ อยู่ที่แนวรับแนวต้านนี่แหละครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ 20 บาท 80 ตังค์ทำไมผมให้เอาเป็น 20 บาท 80 ตังค์เพราะอีกแค่บาทเดียวก็ถึง 19 บาท 11 ตังค์แล้วครับ นะครับไม่ใช่หลังพิงฝาไปอยู่นี่นะ เนี่ย โอ้ไม่ต้องหลังพิงฝาครับมาขนาดเนี้ยมา 19.3 นะยังไงก็หลุด 19.11 ชัวร์ครับนะครับเพราะมันไหลลงมาแล้วไง เทรนมันไหลลงแล้วไงถูกไหม คือทุกคนก็พากันขายแล้วประมาณนี้ครับ แนวรับหลังพิงฝาให้ตรงนี้เตือนก่อน 21 บาท 10นะครับ แนวต้านก็ 22 บาท 7ครับ และ 22.30 ครับ 22 บาท 30 สตางค์นะครับ สรุปแผนศุภาลัยนะครับ แนวรับ 21 แล้วก็ 20.8 ไม่ควรหลุดครับเพราะเป็นแนวรับหลังพิงฝาไปแล้วถ้าหลุดเนี่ย มีโอกาสลงมา 19 เลยนะครับ 19 เลยนะครับตอนนี้ขึ้นหุ้นมันขึ้นมาสูงแล้วนะครับแล้วก็นานแล้วด้วยที่ศุภาลัยไม่เคยปรับฐานนะครับ มันไม่เหมือนอนันต์นะมันไม่เหมือนอนันต์นะครับ แนวต้านควรผ่านให้ได้ก็คือว่ากลับไป 22 แล้วเหนือ 22 23 ให้ได้ครับมันก็จะมองขึ้นต่อครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นไปได้แนวต้านสำคัญในรอบนี้ก่อนก็ 24.7 ครับ แต่เหมือนว่า ผมอธิบายแบบนี้ คือเราต้องรู้ก่อนจุดก็คือ 17 ถูกไหม 17แล้วเส้นเทรนกดบอกว่า 14 15 16 ถูกไหม แล้วเราไปกระโดดเข้า 22 คือมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยส่วนต่างมัน 17 18 19 20 21 22 5 บาท คือเหมือนเรา คือยังไม่ได้เทรดเลยแค่กระโดดเข้าไปก็เหมือนขาดทุน 5 บาท ประมาณนี้ครับผมก็เลยคิดว่า เราหาหุ้นที่มันใกล้เส้น200วันแล้วยืนเหนือแล้วจะดีกว่าไหมแล้วปรับฐานไปแล้วอันนั้นคือข้อหลักเลยคือปรับฐานไปหรือยังนะครับปรับฐานไปหรือยังนะครับเพราะถ้าเกิดหุ้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันลงจากที่สูงมาปรับฐานแล้วมันตั้งใจจะขึ้นต่อเนี่ย มันมองการขึ้นง่ายกว่าลง แต่ถ้าหุ้นที่ ขึ้น แล้วลงแล้วขึ้นรอบสุดไปแล้วเนี่ย แล้วมาจากรอบสุดเหมือนเดลต้าครับมาจากรอบสูงนะมาจาก800ลงมาเส้น200วัน แล้ว เด้งเงี้ยมันจะมองว่าอันนี้คือมันเป็นขาลง แต่ที่มันเด้งกลับไปเนี่ยมันเป็นการแค่ rebound เฉยๆมันต้องระวังตรงนี้ผมถึงบอกเดลต้าให้มองแค่หลักทีละหลัก50บาท เช่นแบบเฮ้ยเขายืน400ได้ก็มอง430 450ก่อนนะครับผ่าน450ค่อยว่ากันเป็น450 480 500อะไรประมาณนี้ครับเพราะมันเป็นขา rebound แล้วนะครับเป็นขา rebound ไปแล้วเนาะเขาลงมาจาก800มาเด้งเส้น200วันนะแล้วเด้งกลับไปอะไรประมาณนี้ครับคือเราต้องมองด้วยว่าเฮ้ยหุ้นเนี่ยมันมาจากไหนแน่มันไม่ได้มาจาก ฝั่งที่ต่ำเช่นเดลต้ามันมาจาก27อ่ะแล้วไปผ่านเส้น200วันตอน80บาทเงี้ยอ่ะอันนั้นคือขึ้นครับอันนั้นคือขึ้นนะคนละแบบกันนะคนละแบบกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อ่ะดูภาพใหญ่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ เนี่ย ถูกไหม คือมันถ้าสมมุติว่ามันไม่ผ่าน22 23แล้วมันไม่ไป24แล้วเนี่ย24จะเป็นหัวแล้วครับ จะเป็นหัวแล้ว ใช่ไหมเนี่ย มันอาจจะเหมือนแบบว่า เนี่ยมาจากเนี่ยครับลงปุ๊บ ขึ้นปุ๊บ ถ้าเกิด24มันไม่ผ่านหรือแบบยืน22 23แล้วมันลงนี่ทำไงล่ะถูกไหม คุณก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ ยิ่งหุ้นไซด์เวย์ คือมันทำกำไรยากไงทำกำไรยากนะครับ สุภาลัยประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องเลยครับขอบคุณครับ